สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนการตัดรูปนะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ โดยรูปนี้จะเป็นรูปที่มีรายละเอียดสังเกตว่าส่วนที่เราจะตัดยากขึ้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นเส้นผมเนี่ยนะฮะผมที่เป็นลอนๆแบบนี้นะครับ โดยเราก็จะใช้เครื่องมือของ GIMP ตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ขอบภาพได้นะครับ ตัวปลั๊กอินตัวนี้ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ จะชื่อว่า foreground select นะครับวิธีการใช้ง่ายๆก็คือเราใช้เครื่องมือ foreground select จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับ Free select นะครับ ให้กดค้างไว้เลือก foreground select จากนั้นเราก็คลิกบริเวณขอบภาพนะครับ โดยในการคลิกเราจะพยายามคลิกให้ใกล้เคียงกับตัวแบบมากที่สุดนะครับ แต่ห้ามกินเข้าไปในตัวแบบนะครับ ในส่วนนี้มันจะเรียกว่า background select นะครับ เป็นส่วนที่ใช้ในการเลือกส่วนที่เป็นพื้นหลัง เราก็คลิกบริเวณขอบไปเรื่อยๆนะครับ ให้ใกล้เคียงกับตัวแบบ จากนั้นก็คลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับปึ๊บ แล้วเราก็เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนที่เป็นสี background ตัวนี้จะถูกเทเป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นถัดมาเราก็จะทำการเลือกส่วนที่เป็น foreground คือส่วนที่เป็นตัวแบบนะครับ โดยเราสามารถไปตั้งที่ Tool Option ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีเลือก Draw foreground ปรับหัวแปรงได้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ลองระบายสี โดยระบายเราระบายแบบไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับ เราจะระบายสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่มีผลนะครับ เราก็พยายามระบายบริเวณขอบ แต่อย่าให้เกินขอบนะครับ อย่าให้เกินขอบ เราก็ระบายบริเวณขอบ เป็นการบอกโปรแกรมว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่เราต้องการเก็บเอาไว้ใช้ต่ออ่ะนี่นะครับ จากนั้นถ้าเกิดตรงไหนที่เราคิดว่าเราระบายเกิน สมมติมีใครระบายเกินระบายผิดนะครับ เราสามารถเลือก draw background นะครับ มาระบายส่วนที่เป็น background เพิ่มเติมได้นะครับ แก้ไขได้นะฮะ สามารถระบายได้ แต่อันนี้ผมระบายตรงอยู่แล้วนะครับ โอเค หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะระบายส่วนที่เป็นขอบเขตที่เราจะตัด เราเรียกว่า draw unknown นะครับ เป็นส่วนขอบเขตว่าเราจะให้โปรแกรมมันตัดส่วนไหน เมื่อเราระบายขอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอขีดข้างในเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวตรงด้านล่างผมจะระบายเพิ่มเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะต้องถูกลบออก โอเค จากนั้นผมก็จะทำการเลือก Preview Mask นะครับ เมื่อเราเลือก Preview Mask ปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการคำนวณนะครับ ตามขอบภาพว่าตรงไหนที่เป็น foreground background แล้วก็จะปรับขอบภาพให้เรานะครับ โอเค ทีนี้เราจะสังเกตว่าภาพยังไม่เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าบางอย่างมันก็อาจจะยังวิเคราะห์ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็แก้ไขได้โดยการใช้ Draw foreground นะครับ ระบายบริเวณส่วนนั้นเพิ่มเติม อย่างเช่นตรงข้อศอกนะครับ มันแหว่งไปเราก็ระบายตรงข้อศอกเพื่อให้โปรแกรมมันเก็บข้อศอกเอาไว้ เมื่อเราระบายทีหนึ่งตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณซ้ำทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มเติมนิดนึง นี่นะครับบริเวณกางเกงเราสามารถเลื่อนดูบริเวณด้านบนนะฮะตรงหัวไหล่นี่นะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตก็จะมีตรงใบหูที่แหว่งไป ให้โปรแกรมมันเก็บไว้สุดท้ายผมก็จะเป็นทางด้านแขนเสื้อด้านขวามือนี่นะครับ ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับอ่ะสมมติว่าอันนี้ผมพอใจแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถกด select ได้เลยปึ๊บนะครับ เมื่อเรากด select โปรแกรมมันจะแปลงตัวนี้เป็นตัวเส้น selection นะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่ mask โดยการคลิกที่ปุ่ม mask ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกว่าเป็น select นะครับ แล้วกด add นะครับ หลักการของ mask ก็คือมันจะเป็นการสร้างภาพขาวดำตามพื้นที่ที่เราเลือกไว้นะครับ โดยส่วนที่เป็นสีขาวคือการแสดงภาพ ส่วนที่เป็นสีดำคือการซ่อนรูปภาพนะครับจากนั้นผมจะทำการยกเลิก selection นะครับ ก็ไปที่ select เลือก none จากนั้นผมก็จะสร้าง layer ใหม่ เอาไว้ด้านล่างตัวแบบนะครับ แล้วผมก็จะเทสี edit นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นสีฟ้า ผมก็เลือก edit with foreground color นะครับ โดยผมเลือกสีฟ้าไว้แล้วนะครับ สังเกตว่าเราก็สามารถตัดภาพนางแบบได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม อย่างเช่นบางส่วนเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่สวยงามนะครับ เราก็สามารถเลือกช่องที่เป็น mask ที่ layer นะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือพู่กันนะครับ เลือกหัวแปรงนะครับ ผมก็จะเลือกหัวแปรงไปแบบกลมๆธรรมดา นะครับ แล้วก็ ปรับขนาดหัวแปรงได้นะครับ นะครับ หลักการง่ายๆก็คือเราจะใช้สีขาวดำนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำจะเป็นการซ่อน เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เราต้องการลบออกคือให้ระบายสีดำ เป็นการซ่อน ส่วนที่เป็นสีขาวจะเป็นการแสดง เราก็ระบายสีขาวเพิ่ม ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ทยอยเก็บรายละเอียดไป ซึ่งวิธีนี้ก็จะง่ายกว่าการที่มานั่งวาดผ่านเองนะครับ จะใช้เวลาน้อยกว่า นี่นะฮะ ตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ามันยังไม่สวยเราก็ระบายเพิ่มได้ โอเค จากนั้นเราก็สามารถเอาภาพแบบตัวนี้ไปจัดวางไปจัด compose ใหม่ได้นะครับ โอเค ในส่วนของการใช้ foreground select ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็ลองใช้ดูนะครับ